แบงค์ค่ะ
ผมก็เหลือบไปมองเห็นของแบงค์เหมือนกัน ว่าทำไมมันหน้าตาแปลกๆ
และอันนี้คืออะไรครับไข่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไข่ต้มครับ วินาทีที่แบบผมตอกไข่ลงไปเสร็จปุ๊บ ต้องทำไข่ต้มแต่ไม่มีเปลือกไข่ผมรู้สึกแบบโอ้
อันนี้เขาเรียกว่า poached egg
Poached egg
นะครับผมก็คือไข่ดาวน้ำ
ครับผม
ทำไมคุณทำแบบนี้
ผมเผลอตอกไข่ไปครับเชฟ
เราได้บอกกับทุกคนแล้วว่าละเอียดและแม่นยำ
ครับ
อันนี้เชฟไม่ต้องหั่นเพราะว่าผิดโจทย์ ไข่ดาวก่อนก็แล้วกัน
ครับ
ถูกต้องตามโจทย์ไหมครับ
ตรงขอบด้านข้างจริงๆมันต้องกรอบกว่านี้ครับเชฟ
เชฟจะลองตัดดู
ครับ
เชฟว่าส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งของไข่แดงคุณเนี่ย สุกไปแล้ว
ครับเชฟ
นะครับ ส่วนไข่ข้น ถ้าจะเห็นเขาไม่ได้เกาะตัวกันเป็นก้อนเขาจะเป็นจุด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 ก็คือเป็นเหมือนกับเราไปตีเขาเยอะเกินไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไข่เขาไม่ยอมรวมตัวกัน
ครับ
เดี๋ยวเชฟ อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ เชฟไปขอชิมครับผม
มันคือรายการแข่งอาหาร แต่ในความรู้สึกผมมันคือสนามรบเมื่ออยู่ใน kitchen
เดี๋ยวเชิญกลับ station ครับ
ครับ
H group. Haley Konya.